สระแก้วเป็นจังหวัดเล็กๆสุดฝั่งตะวันออกที่ไม่ไกลจากกรุงเทพ และยังมีทรัพยากรธรรมชาติ เทือกเขาและผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์อีกมาก วันนี้เราจะมาสนุกทุกองศา สุดเส้นทางบุรพาที่จังหวัดสระแก้วกันค่ะ ปล่อยใจไปกับความเงียบสงบของธรรมชาติ ชาร์จพลังอันแสนสดชื่นไปกับสถานที่อันซีนสุดๆในวันนี้ นั่นก็คือถ้ำน้ำเขาศิวะ ซึ่งเป็นที่ที่หนึ่งเดียวในไทย ที่มีน้ำตกลดหลั่นเป็นชั้นภายในถ้ำค่ะ ถ้ำน้ำเขาศิวะอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลคลองไก่เถื่อน อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าถ้ำ ยามเช้าแนะนำให้ไปที่จุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา ที่โอบรัดเราด้วยภูเขาล้อมรอบ จึงไม่ควรพลาดนะคะที่จะมาสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้าที่นี่ เรียกพลังสดชื่นให้เต็มปอดกันค่ะ ไม่ไกลจากจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา ติดแนวชายแดนไทยกัมพูชา เป็นหมู่บ้านทับทิมสยาม ศูนย์ห้า ค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตสมุนไพรไทยระดับประเทศ และยังเป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วยนะคะ ใครที่ชอบท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแนะนำให้มาที่นี่ค่ะ เพราะเขามีโรงอบสมุนไพรจากพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่ ที่แปรรูปเป็นสมุนไพรอบแห้ง หรือสมุนไพรตากแห้งหลากหลายชนิดค่ะ นอกจากนี้ยังทำเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน อย่างเช่น ลูกประคบ น้ำมันไพล สบู่สมุนไพร และอีกมากมายให้เราได้ช้อปปิ้งกันด้วยนะคะ ถ้ำน้ำเขาศิวะอยู่ระหว่างเทือกเขาตะเงาะกับเทือกเขากกมะม่วงค่ะ เป็นถ้ำที่มีความลึกไปกลับ เจ็ดร้อย เมตร มีน้ำไหลออกจากถ้ำตลอดทั้งปี ระดับน้ำสูง สิบถึงสองร้อยยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ก่อนเข้าไปในถ้ำจะมีองค์พระศิวะให้เราได้สักการะกันก่อนค่ะ พูดถึงกฎกติกาก่อนเข้าถ้ำกันสักหน่อยนะคะ มีค่าธรรมเนียมเข้าถ้ำราคา สี่สิบ บาท เราจะเข้าไปเองไม่ได้ค่ะ ต้องมีไกด์ท้องถิ่นพาเข้าไปทุกครั้ง โดยทุกคนต้องใส่ชูชีพและไฟครอบหัวแบบนี้ค่ะ รวมถึงเขายังมีรองเท้าให้บริการอีกด้วยนะคะ ภายในถ้ำเนี่ยว่ากันว่ามืด เงียบ สงบมาก แนะนำนะคะว่าไม่ควรสวมเสื้อผ้าที่อุ้มน้ำค่ะ และอย่าลืมเตรียมกระเป๋าหรือถุงกันน้ำ ไฟฉายกันน้ำไปด้วยค่ะ ส่วนช่วงเวลาที่ปลอดภัยในการเที่ยวถ้ำน้ำก็คือช่วงฤดูหนาวจนถึงช่วงฤดูร้อนค่ะ ห้ามเข้าถ้ำน้ำในฤดูฝน หรือช่วงเวลาหลังจากฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันโดยเด็ดขาดค่ะ ได้เวลาเตรียมพลังให้ท้องสักหน่อยนะคะ ซึ่งร้านอาหารร้านเด็ดที่คลองไก่เถื่อน ก็คือครัวสุรางร้านนี้ค่ะ เป็นร้านอาหารประจำท้องถิ่น ที่ต้องบอกว่ามีรสชาติเผ็ดร้อนค่ะ เมนูเด็ดๆก็คือยำถั่วพลู ต้มไก่ใบกะวาน ตำโคตรทะเล โอ้โห แซ่บมากค่ะ อร่อยสุดๆไปเลย จากนั้นขอเอาใจสายคาเฟ่กันสักหน่อยกับร้านมานิลาคาเฟ่ค่ะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่คัดสรรวัตถุดิบจากต่างประเทศ มาให้เราได้สดชื่นกัน ผงมัทฉะและผงชาเขียวนำเข้าจากประเทศเกาหลี โกโก้ก็นำเข้าจากฝรั่งเศสค่ะ แถมยังมีวิวสวยๆให้เราได้ชม นั่นก็คือเทือกเขาตะเงาะแบบนี้ล่ะค่ะ สวยงามห้ามพลาดเลยนะคะ ปิดท้ายทริปกันด้วยการเที่ยวเชิงเกษตรกับสวนกำนันเทพคาเฟ่ ซึ่งเป็นสวนลูกหม่อนออร์แกนิกค่ะ มาที่นี่ทั้งทีแนะนำให้จัดแยมลูกหม่อนติดไม้ติดมือกลับบ้านค่ะ ส่วนเมนูเครื่องดื่มก็จะเป็นมัลเบอรี่ปั่น อเมริกาโน่มัลเบอรี่ black coffee มัลเบอรี่ปั่นค่ะ นอกจากนี้เขายังเปิดพื้นที่ให้ชาวบ้านได้นำสินค้าชุมชนมาวางขายอีกด้วย นับเป็นการช่วยเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ นี่แหละค่ะสระแก้ว จังหวัดที่ไม่ได้เด่นเพียงแค่เรื่องศิลปะวัฒนธรรม แต่ยังเต็มอิ่มไปด้วยธรรมชาติอันแสนสดชื่น มาสนุกเปี่ยมสุขทุกองศากับดินแดนบุรพาจังหวัดสระแก้วกันนะคะ